สวัสดีครับผมหมอพูนทวีครับผม วันนี้คุยกันเรื่องของการ รักษาโรคผิวหนังอักเสบเรื้อรังนะครับ มีหลายๆท่านนะครับดูใน YouTube นะครับแล้วก็ใน Facebook ก็แล้วแต่ แล้วก็มารักษากับผมนะครับบางท่านก็ไม่แน่ใจนะเฮ้ยมันมั่วหรือเปล่า มันรักษาได้จริงไหมนะครับแล้วก็ไปถาม คนไข้ต่างๆที่ผมรักษาอยู่ใน Facebook แล้วก็ตามมานะครับก็ ก็แล้วแต่นะครับเป็นเป็นเหมือนเป็นสิทธิ์ของท่านที่จะหาข้อมูลก่อนนะครับว่าเออผมรักษายังไงนะครับ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยผลการรักษาดีนะครับได้ผลดีนะ แล้วก็คนไข้ บอกเลยฮะส่วนมากเป็นเชื้อราครับ เชื้อรารักษายากด้วยเพราะอะไรเพราะว่าโดน ทาสเตียรอยด์มานาน นะครับเขาคิดว่าเป็นสะเก็ดเงิน นะครับแต่จริงๆไม่ใช่นะครับเป็นเชื้อราที่แบบเพียวๆล้วนๆเลยนะครับบางคนเป็นทั้งตัวเลย นะครับ ก็ใช้การรักษาโดยการใช้เลือดฉีดนะครับที่ผมบอกว่าเออมันต้องมาตรวจก่อนนะครับต้องมานั่งคุยกัน บางทีก็ต้องอาจจะต้องใช้เลือดเนี่ยครับในการที่จะฉีดกลับเข้าไปนะครับเจาะเลือดนะครับตรงข้อพับนี่แหละเหมือนตรวจโรคธรรมดานะเจาะแลบ แล้วก็ฉีดนะครับกลับเข้าไปนะครับบางคนก็ฉีดเข้าเส้นลมปราณบ้างนะครับจุดฝังเข็มบ้าง แต่ส่วนมากจะฉีดตรงสะโพกนะครับ ก็อาจจะมีขัดขัดบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ก็ถ้าไม่เกร็งก็มันจะไม่ปวดอะไรนะฮะ ผลการรักษาก็ถ้าเป็นสะเก็ดเงินจริงนะครับผื่นตรงไหนที่เป็นสะเก็ดเงินนะครับโอ้โหยุบฮวบเลยนะ วันสองวันนี้ยุบให้เห็นแล้วนะครับ แต่ส่วนมากยุบนิดๆหน่อยๆนะครับก็คือเป็นเชื้อรานั่นเองนะครับ ทีนี้หลักการรักษาก็คือมีการให้ยามั่งนะครับการให้ฉีดเลือดมั่งนะครับแล้วก็ให้คำแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งหลังๆเนี่ย มีคนไข้เนี่ยเบาขึ้นนะครับหลายคนแล้วก็ หายไป หายไปไม่ซีเรียสนะนะครับผมไม่ซีเรียสจะไม่มาหรือว่าอะไรก็ไม่ซีเรียสนะครับแต่ขอให้รักษาในแนวทางเดิม ก็คือเชื้อรานั่นเองนะครับ อันนี้อย่างแรกนะครับอย่างที่สองก็คือ หายไปแล้วเนี่ย แล้วก็ ไม่ได้ไปทำต่อเนื่องนะครับที่ผมจะแนะนำเพิ่มก็คือห้ามอดหลับอดนอนพักผ่อนน้อย ทำงานหนักหักโหม นะครับทานของหวานจัด นะครับหรือว่าคาร์โบไฮเดรตชนิดเลวนะครับ แล้วก็ไปทานของที่แพ้นะครับซึ่งผมจะแนะนำให้ไปตรวจการแพ้อาหารหมดเลยนะเจาะเลือดเหมือนกันนะครับแล้วก็ไปเข้าห้องแลบ ให้เขาตรวจดูว่าเออคุณแพ้อะไรบ้าง นะครับก็อย่าไปทานนะครับเพราะว่าหลายๆคนที่เจาะมาแล้วเนี่ย เออแพ้พวกนี้แล้วหยุดดู โอ้โหแทบหายเลยนะครับยุบไวมากนะครับแต่ส่วนมากที่จะคลาดเคลื่อนกันนะครับทำให้ผลการรักษาเนี่ยมันไม่ดีขึ้นก็คือ เรื่องของการอดนอน อดหลับอดนอนนะครับ ยังกินอาหารที่ชอบอยู่นะครับ โดยเฉพาะของที่แพ้ นะครับ กินแล้วก็ผื่นขึ้นพลึบ นะครับ พอหยุดกินก็ยุบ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 ลง แล้วได้ประมาณหนึ่ง นะครับ แต่พออดหลับอดนอนพักผ่อนน้อย อ้าว ผื่นก็เริ่มเริ่มขึ้นมาใหม่ จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ทุกคนเลย นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ผมแนะนำไปแล้วนะครับ ฝากทำตามหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะหายจริงเนาะ เพราะฉะนั้นการอดหลับอดนอน การทำให้สุขภาพเราเสื่อมโทรม ภูมิต้านทานต่ำ ก็จะทำให้มีปัญหากับผิวหนังเราที่เป็นเหมือนจุดอ่อน นะครับ พอจุดอ่อนมันมีตรงไหนปุ๊บ พอร่างกายมันภูมิต้านทานต่ำลงปั๊บ มันก็เห่อขึ้นมา อันนี้เป็นเงาตามตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การแนะนำนะครับเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ทำตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวนี้บางท่านนะครับส่งข้อความมาซึ่ง แหม จะบอกว่าไงบอกโอ้สั่งยาให้ผมได้ไหมนะครับนะครับ จะได้หาย โอ้ยาอะไรล่ะครับ ผมต้องมาตรวจนะ ไม่ใช่แบบโอ้โหสั่งยาไปไปมามาแล้วก็จะหายได้ นะครับ ซึ่งมีบางกรณีเหมือนกันนะครับ มาจากออสเตรเลียเนาะ ก็อันนั้นมีคุณหมอที่รักษาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ พิมพ์มาให้นะครับ ว่ามียาอะไรบ้าง ถ่ายรูปมาให้ดู อยู่ออสเตรเลียด้วยความลำบากนะครับ มันไกลมากเนาะ ผมก็รักษาแบบออนไลน์นะครับ ปรึกษาเนี่ยครั้งละห้าร้อยนะครับ ก็ได้ผลดีนะฮะ ที่ส่งข้อความมาบอกว่าประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมไม่แน่ใจนะ ส่งข้อความมาเนี่ย บอกว่าดีขึ้นแล้วใกล้หายแล้วนะครับ ผื่นยุบหมดแล้วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยยังไงก็แล้วแต่นะครับ เอ่อ ควรจะมาตรวจครั้งแรกนะครับ เพราะบางทีผมอาจจะ มองเห็นไม่ชัดนะครับ เวลาส่งรูปมานะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีคุณหมอรักษาอยู่พื้นฐานแล้วเนี่ยโอเคง่าย ก็ฝากถ้าเกิดปรึกษาออนไลน์นะ ผมผมอนุญาตนะครับ ปรึกษาออนไลน์ได้เหมือนกัน แต่ว่าต้องส่งต้องมีคุณหมอรักษาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มียาเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ มาให้ผมดูด้วยนะครับ สายรูปมาก็ได้ครับ ส่งทาง Messenger นะครับ แต่ว่าเวลาปรึกษาต้องวิดีโอคอลนะครับ ดูทางเห็นหน้าเห็นตาพูดคุยกันสักพักหนึ่งนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวการรักษาไม่ complete นะครับ แต่คนไหนก็แล้วแต่ที่เป็นสะเก็ดเงินจริงๆนะครับ ผมฟังดูแล้วเออ ดูผื่นแล้วเออ เฮ้ยเหมือน อันนั้นน่ะควรจะมาฉีดเลือดนะครับ ก็คือการเจาะเลือดมาแล้วก็ฉีดกลับเข้าไปนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Auto Hemotherapy นั่นเองนะครับ หลักการฉีดเลือดก็คือการเพิ่มภูมิต้านทานที่ผิวให้นะครับ พอผิวหนังที่มันโดนทำร้ายนะครับ จากภูมิต้านทานไม่ดีของเรา นะครับ เราก็เอาภูมิต้านทานไม่ดีนั่นแหละที่อยู่ในเลือดเนี่ยนะเจาะออกมาปุ๊บ แล้วก็ฉีดกลับเข้าไปเป็นหลักการวัคซีนนี่เองนะครับ พอฉีดกลับเข้าไปในตัวปุ๊บ ภูมิต้านทานในร่างกายของเราตัวดีๆนะ ก็ออกมาเพื่อจัดการกับภูมิต้านทานที่ไม่ดี มันที่อยู่ในเลือดเราก่อนหน้านั้นนะครับให้มันลดน้อยลงนะครับผื่นพวกนี้โอ้โหยุบไวมากนะครับแต่คนที่เป็นสะเก็ดเงินนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากรักษาโรคไหนมากที่สุดคือสะเก็ดเงินเพียวๆนะฮะ รักษาง่ายมากเลยนะครับโดยการใช้เลือดแล้วก็ให้คนไข้งดทานของที่แพ้ นะครับอันนี้ก็คือต้องไปตรวจนะครับว่าแพ้อาหารอะไรบ้างนะครับสิ่งแวดล้อมภายนอกยี่สิบตัวสิ่งแวดล้อมภายการกินอาหารนะครับยี่สิบตัวนะครับรวมประมาณสักสี่สิบตัว ค่าใช้จ่ายไม่เกิน ห้าพัน นะครับที่ที่ผมเคยทำคลิปไว้ก่อนแล้วนะฮะพวกนี้ก็สำคัญนะครับแบบบางคนเนี่ย โอ้กินของทะเลนะโอ้โหขึ้นพลึบเลยหมออ่าอันเนี้ยอันนี้ก็หนึ่งในนั้นละก็คือของทะเล แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีกำลังนะครับเราดูก็ได้ครับว่าทานอะไรแล้วผื่นมันขึ้น ถ้าผื่นขึ้นเลยหลังจากทานวันนั้นไปนะครับบางคนกิน เหล้ามั่งกินเบียร์ขนมปังไข่ของหมักดองหน่อไม้หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ กินเข้าไปสังเกตดูเฮ้อขึ้นพลึบเลย ถ้าเป็นสะเก็ดเงินก็จะขึ้นตามข้อศอกนะครับข้อเข่านะครับด้านนอกนะด้านนอก ก้นหลังนะหรือบริเวณที่มันสัมผัสภายนอกนะครับขูดเขี่ยนบ่อยๆนะครับอันนั้นอ่ะก็คือจะเป็นเหมือนคล้ายๆผื่นจากสะเก็ดเงินนะครับแต่ร่วมกับการทานอาหารที่แพ้ด้วยนะครับ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ทานอาหารที่แพ้นะครับมันก็จะขึ้นนะครับ ไว แต่ก็ยุบไวเหมือนกันจากการทำ autohemotherapy นะครับเป็นการฉีดเลือดเพื่อรักษาโรคด้วยตัวของตัวเองนะครับเลือดของคนไข้เองนะก็มา apply บ้างนะครับบางทีคน มีโรคกระเพาะมั่งนะครับมีโรคปวดหลังมั่งนะครับโรคภูมิแพ้อะไรมั่งผมก็แถมไปให้เลยนะ ในการเจาะเลือดเพียงครั้งเดียวเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีโรคอะไรอย่างอื่นนะครับมารักษากับผมแล้วฝากรบกวนนะครับ หมายถึงมาที่คลินิกนะ ฝากรบกวนบอกด้วยครับว่ามีโรคประจำตัวอะไรอย่างอื่นอีกไหม จะได้จัดมาให้ทีเดียวเลยนะไตเสื่อมนะครับต่อมลูกหมากโต หอบหืดภูมิแพ้ โอ้ปวดหลังโอ้โหได้หลายอย่างนะครับเดี๋ยวลองดูก็ได้นะครับในหน้า หน้าหน้าเพจผมน่าจะมีเนาะ ว่าโอ้โห list รายการอะไรบ้างนะครับที่รักษาได้นะครับก็พอสมควรนะฮะใครที่จะสอบถามอะไรก็ถามใต้คลิปได้เลยนะครับเป็นคอมเมนต์ได้เลยแล้วก็จะตามไปตอบนะครับหรือถามมาในเพจของแพทย์พูนทวีคลินิกก็ได้นะครับ ถ้าเป็นโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยผมก็ตอบโต้ได้นะครับแต่ไหนที่จะต้องตรวจต้องมาก็ก็ต้องมานะครับ นะฮะยกเว้นในบางกรณีที่อยู่ไกลมากเช่นต่างประเทศ แล้วก็มีคุณหมอดูแลอยู่แล้วด้วยเนี่ยอันเนี้ยร่วมกันเหมาะสมนะครับใช้ได้อยู่ แล้วก็ฝาก กดติดตามนะครับสำหรับคนที่ต้องการความรู้นะครับโรคภัยไข้เจ็บในปัจจุบันเพื่อมีการรักษาในแนวทางผสมผสานนะครับแล้วก็ เพื่อรับมือจัดการกับโรคภัยไข้เจ็บในภาวะปัจจุบันได้นะครับเพื่อรักษาก่อนไปพบแพทย์ได้ทันท่วงทีนะฮะ แล้วก็ฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆ คนที่คุณรัก คนที่คุณรู้จักนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับที่ฟังจนจบคลิปนะครับ ใครที่จะปรึกษาออนไลน์หรือตรวจโรคออนไลน์ก็เข้าไปในใต้ คลิปนี้ได้เลยนะครับ มีลิงก์อยู่แล้วนะครับ ไปที่กลุ่มปิดนะครับ ก็มีรายละเอียดอยู่ในนั้นแล้วครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะมาคุยกันเรื่องต่อไปนะครับ จะเป็นเรื่องของการใช้โอโซน ในการรักษาโรคแล้วก็บำรุงสุขภาพนะครับ เรื่องของโอโซนมันจะเป็นอย่างไรนะครับ คลิปหน้าหมอพูนทวีมีเรื่องมาชี้แจงนะครับผม สวัสดีครับ